ฮัลโหลเจสขอเสียงคนบยานฝนได้แล้ว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตคุ้มเครื่องเสียงก่อนขอบคุณเพื่อนสาวผู้น่ารักด้วยนะครับ
เขาวัดบุรีเอ้
โอ ย้
ยเบิ่งที่ละพี่น้อง
ฝากซื้อฝากเสียงน้ำเนเด้อวัดศรีวดล
มื้อนี้เจ็ดคณะเด้
พระเอกอยู่วงสาวหน่อยเพชรบันแพงครับลูกหลานชาวว่าปีปทุมครับผม
อยู่ร้อยเอ็ดมื้อนี้เจ็ดคณะ แต่ว่ามาเบิ่งสาวน้อยนี่เบิดจังหวัดเลย กว้างต่อกว้างสังกะสีมื้อนี้
โอ้ขอบคุณที่แม่ครับเช่นเดียวกัน
ว่ามีมองอยู่เลยเบิ่งเอาเนาะนะครับย่านแต่ฝนอย่างเดียว
ครับผม ฝนว่าตกฝนว่าตกมันนี่เราไปรับเชิญภาคอื่น
ย่านแต่ฝนอย่างเดียวพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอา
แป๊บหนึ่งได้ไปลองเลย
หมอลำเจ็ดคณะได้แม่อยู่ร้อยเอ็ดมื้อนี้
ขอบคุณพี่แม่ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีกันแล้วกันครับ
แต่ว่าสังกะสีกว้างๆมื้อนี้มาเบิ่งสาวน้อย
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงห้ามขอบนะครับ
บ่มีหม่องยืนเลย
โอ้ขอบคุณครับ อยู่น้ำกันสอดแจงเลยพี่น้องเด้อพอมาดอกมาสมีละมาหยอกข้าวเดียว
ฮะ จ้าเจ็ดคณะมื้อนี้ หมอลำใหญ่เบิดเลยครับมื้อนี้นะเจ็ดคณะนะครับ
โอเค ขอบคุณครับแล้วพอกันครับผมเราไม่ได้ชมรับไปเรียกกันแล้วกันครับสำหรับเจนีขอบคุณและสวัสดีครับ
เบิ่งที่ละเบิ่ง
ส่งมอบความสุขกันต่อมอบหน้าที่ให้กับศิลปินผู้นำทีม เจ้าของงานเพลงมหาชน1วัน1ล้านวิว10ล้านวิวทาง YouTube 100ล้านวิวทาง TikTok กับงานเพลงจบแบบเท่ๆส่งผลต่อถึงซิงเกิลที่2 1วัน1,700,000วิวกับจบแบบเท่ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาดโก้ โจ ยมนินทร์
ขอเสียงคนบยานฝนนะครับ
เบิ่ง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 
มือเจ้ากินดอกไอ้สิห้องใส่นางว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยตรงเคยแอบไปมีผู้ใหม่เคยเป็นคนหลายใจฮักไผบ่ฮักจริงสิสาบสิแสงให้เจ้าถือเขาทิ้งเพราะในชีวิตจริง
เบิ่งคนเบิ่งคน ฝนกับพ่อฝนพี่น้องเอ้ย
มันจบบ่เท ดอกเด้อ นะ ฟังจากต้นฉบับเลยครับจบแบบเท่ๆครับ สู้กันเลยครับพี่น้องครับเอา ทางอื่นได้ยินข่าวว่าตกแล้วมานะ อยู่ใต้ฟ้าพี่น้องครับพี่น้องว่ายานฝนหมอลำกับว่ายานฝนครับ ซอยกันห้องแล้วกันครับชมแบบเท่ๆครับ โง่ในสายตาเธอ กะหูอยู่เด้ ว่าเธอนอกใจ ผู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าทำแบบนี้เด้อลา แทนผ่านด้วยตา เจ้ายังนอกใจเอาช่วยกันห้องเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสุขเสียดฟ้า คนที่ลาลากลายเป็นโต เมื่อเจ้าไป แม่เจ็บซ้ำได้กันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ ซอยกันห้องครับเอา จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา มือเจ้า เอาเศร้าลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ขอเสียงคนโสดนะครับ มือนี้เป็นงานบุญบังไฟครับพี่น้องครับสงสัยห้องเสียงยาวใส่ฉีดตรงเราไปเอา เฮ้ย อยู่ใต้ฟ้าพี่น้องเสียญาติฝนอยู่บอกครับ หมอลำกับยานฝนเรื่องกัน เฮ้ย มือเจ้าสิไป พบเขา เหตุผลอยู่ลา ได้ข้าวขาดองความสุขเสียดฟ้า คนที่ลา กลายเป็นโต มือเจ้าไป แม่นเจ็บสำได้กันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีนำน้องกับเขา มือเจ้าเอาเศร้าลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบหนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สับได้ เสียงเสียงเสียง จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์มามักสองเท่ายินดีน้ำน้อง กับเรา มือเจ้าเอาสลิงลง ผูกแขนส่ง ดีใจน้ำเออให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆ แม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ สุดยอดครับ ขอเสียงหนะครับ ผมว่าพ่อตกดอกพอแม่แรงหนาเวทีหลายอยู่ คนโสดอยู่ทางไหนก็ คนวัดมีคู่ชูมือเสียงดังๆเลย ผู้ใดว่ามีผัว ผู้ใดอยากได้ผัวเพิ่ม คนแล้ว
เดี๋ยว
ยิ้มปูยิ้มปุ้ยคือสิเป็นเมียเขาอะไรเนาะ
บอส บอสบอสเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ให้เขา
มันฟิวยังมากำลังมา
เดี๋ยวเอาไอ้นั้นตั้งรอข้างหลังเด้อนะครับ
ตั้งไปเลยฟิวกำลังมาไม่ต้องหยุดไม่ คนกำลังมวน บักเมียเผา